วันนี้เรามาอยู่กันที่สุสานศพไร้ญาติแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีค่ะ ณ จุดแห่งนี้ ณ ที่ตรงนี้เนี่ยหลอนติดอันดับในภาคตะวันออกเลยค่ะ
ไพ่ผู้หญิงไพ่ท้องไพ่เด็กสื่อถึงดวงวิญญาณตั้งครรภ์เสียชีวิตตายท้องกลมเนี่ยที่อยู่แห่งนี้นะครับ
เป็นผู้หญิงเขมร ที่มาเป็นแรงงานนะท้องแปดเดือนแล้วก็
ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียว ซึ่งมันไม่ได้อยู่คนเดียวแน่ๆครับ
ถ้าธูปกับเทียนดับเนี่ยตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามา
มันเหมือนลักษณะเหมือน มีใครก็ไม่รู้อ่ะเหมือนเขาเดินไปเดินมาเหมือนแบบ
คือพี่ยอดนั่งทานอาหารอย่างนี้นะครับหลังทางด้านซ้ายเนี่ยครับก็คือเป็นชายลักษณะที่ไม่มีศีรษะ
สุปินานัง สุปินานัง
ขอให้ทุกท่านที่มีความหิวโหย
ที่อยู่ใต้หลุมศพบริเวณรอบของข้าพเจ้า
มารับโดยพร้อมกันด้วยเถิด
ก็ ทำไมถึงพูดคนเดียวขนาดนี้คะพี่?